ได้อะไรกินสาวแหล่
ตำมะละกอ
ตำมะละกอ
ใส่แล้ว
รอกินเลยจ้า วันนี้วันหยุดสาวแหล่ไม่ได้ออกไปขายไส้กรอก วันนี้ยายอ้วนมาเล่นนำสาวแหล่ สวัสดีค่ะ พบกับยายอ้วนชาแนลมื้อนี้ยายอ้วนพาพี่น้องมาเล่นบ้านสาวแหล่ พอมาฮอดแล้วก็ สิตำบักหุ่งสู่กินพี่น้องนี่ รอกินส้มตำกับสาวแหล่ วันนี้บ่ออกไปขายไส้กรอกบ่
บอมาอีกวันหยุด
วันนี้วันหยุด
หยุดพักผ่อนหนึ่ง้วัน
โอ ย มีขนมจีนด้วย
ตำบักหุ่งทอดไข่กินก็ให้กินก็ขนมจีน
โอ้ รอกินเลยจ้ะ ต้องตำเผ็ดเด้อ สาวแหล่
ไม่เผ็ด
ออกมาเมืองบรรยากาศทางนอกพี่น้อง มื้อนี้ แดดจัดเลย แดดจัดมากพี่น้อง แต่ว่าก็มีเมฆกี่ฝ่าอยู่เด้บ่รู้ว่าฝนสิตกบ่ เนาะ แดดบ่ายแดดเที่ยงแดดบ่ายบ้าแดดพี่น้องคุณ รถสาวแหล่ รถสาวแหล่พี่น้อง มาจอดไว้ ก็ พาไปไปชม ชมสาวแหล่เพิ่นตำส้มตำสู่กินเนาะ สิมานั่งมึง นั่งมึงสาวแหล่ อืมกรอบเลยพี่น้องบักหุ่ง กรอบดี
ไม่ตั้งใจ ไม่ตั้งใจ เอามา
ปาดเป็นตาแซ่บแต่สาวแหล่
ชิมชิมชิม
ฝีมือติ
ชิมเบิ่งเออ
สาวแหล่ตำบักหุ่งสู้กินพี่น้องมาเล่นบ้านแล้วนี่ สีมือ อืม แซ่บอยู่ แซ่บแซ่บ อืม แซ่บแซ่บ สาวแหล่ตำหุ่งแซ่บอยู่พี่น้องยายอ้วนซิมมึงแล้ว ซิมมีจะคำกัน ฝีมืออยู่ฝีมือ นี่พี่น้อง อืม ครับ ขอตัวไปหากินข้าวก่อนเด้อจ้า ขอบคุณน้องกาที่เข้ามารับชมบ๊ายบาย ว้าว